ในโลกของการสื่อสารข้อมูลนั้น เราอาจจะแบ่งได้เป็น สอง แบบหลักๆครับ คือแบบมีสายและก็แบบไร้สายนั่นเอง ข้อดีของการสื่อสารแบบไร้สายก็คงจะเป็นเรื่องพื้นที่ในการใช้งานที่ขยายครอบคลุมได้กว้างขวางมากกว่า และก็จะมีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งที่ต่ำกว่า แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความเสถียรและความเร็วแล้ว ยังไงแบบใช้สายย่อมดีกว่าเป็นธรรมดาครับ ซึ่งในขณะที่โลกของการสื่อสารแบบไร้สายนั้นกำลังคุยกันถึงเรื่อง สามจี หรือ สี่จี โลกของการสื่อสารแบบใช้สายก็กำลังยกระดับจากสายโทรศัพท์เข้าสู่ fiber optic ครับ ตอนนี้ที่กำลังตื่นเต้นกันในสหรัฐกันเป็นอย่างมาก น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องบริการ Google Fiber ครับ หลายๆคนก็ลุ้นครับให้มาเปิดบริการในเมืองของตัวเองสักที ซึ่งแม้ว่าสหรัฐนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มี fiber optic หรือว่าใยแก้วนำแสงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าการขยายบริการออกไปในแต่ละพื้นที่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปนั้นยังทำได้ไม่รวดเร็วทันใจหลายคนสักเท่าไหร่ครับ จริงๆแล้ว fiber optic ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตจะใช้สำหรับทำเป็นโครงข่ายวงจรเชื่อมต่อหลัก เพราะความเร็วในการส่งข้อมูลบน fiber optic นั้นเร็วกว่าสายโทรศัพท์ธรรมดาที่เป็นทองแดงอย่างเทียบกันไม่ติดเลยครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยครับที่เมื่อ Google เปิดตัว Google Fiber ขึ้นมา จึงทำให้มีหลายคนนั้นอยากใช้กันเร็วๆ เทียบกันแบบคร่าวๆนะครับ Google Fiber นั้นเร็วกว่าบรอดแบนด์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ประมาณ หนึ่งร้อย เท่าครับ เรื่องเทรนด์ของการแพร่ภาพโทรทัศน์ที่สหรัฐก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจครับ คนที่นู่นนะครับจะมีโอกาสได้ชมโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ตกันเยอะมาก ไม่ใช่แค่เปิดละครย้อนหลังผ่าน YouTube แบบบ้านเราแล้วครับ แต่เป็นรายการโทรทัศน์ดังๆที่ส่งผ่านอินเทอร์เน็ตให้โหลดดูกันได้สบายๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาบริการเคเบิลทีวีเหมือนแต่ก่อน ซึ่งพอทุกอย่างอยู่ในรูปดิจิทัลก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วครับ อย่างแรกก็เป็นเรื่องของคุณภาพระดับ เอช ดี ครับ ที่มีให้เลือกชมกันนับไม่ถ้วน ด้วยภาพที่คมชัดกว่าแบบธรรมดาเยอะ แถมเมื่อทำงานบน Google Fiber ก็ยิ่งราบรื่นไม่มีสะดุด ซึ่งตอนนี้นะครับให้เลือกชมกันแบบ เอช ดี ได้ถึง สองร้อย ช่องแล้วครับ แถมนะฮะยังเลือกดูภาพแบบ On Demand ชอบเรื่องไหนก็สั่งโหลดมาดูเรื่องนั้นได้เลยทันที และยังสามารถตั้งเวลาบันทึกรายการโปรดได้มากถึง แปด รายการพร้อมๆกัน มีรายงานจาก Time Magazine เมื่อปลายปีก่อนนะครับ ระบุว่าที่ Google Fiber เปิดตัวขึ้นมานั้นก็เพื่อที่จะตอกหน้าบรรดาผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายเดิมๆทั้งหลายว่า ถ้าจะทำให้ดีให้มีราคาประหยัดให้เร็วกว่าเดิมนั้นก็ทำได้แต่ไม่ทำกันแค่นั้นเอง บางคนสงสัยว่าเราจะเอาเน็ตเร็วๆนั้นไปทำอะไร ถ้าถามตอนนี้ก็คงจะมีแค่เรื่องการดูทีวีหรือว่าวิดีโอแบบ เอช ดี สามารถเล่นเกมออนไลน์ได้เร็วขึ้น เปิดเว็บไซต์ได้เร็วขึ้น อะไรประมาณนี้แหละครับ แต่โลกในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา ไม่มีใครเดาออกแล้วครับ เหมือนกับที่เมื่อก่อนเราเล่นเน็ตผ่านโมเด็ม ห้าสิบหก เค บี ตอนนั้นก็ว่าเร็วแล้ว เพราะว่าเร็วกว่าโมเด็ม สองจุดสี่ เค บี ตั้งเยอะ หรือในยุคนั้นภาพถ่ายหนึ่งภาพขนาดมากไม่เกิน หนึ่ง เมกนั้น เดี๋ยวนี้จัดกันไปครับ ห้าถึงสิบ เมกไปซะแล้ว ยุคนั้นเช่นกันไม่มี YouTube ครับ เดี๋ยวนี้ใครไม่มีบรอดแบนด์ก็อดดู YouTube ว่ากันว่าต่อไปนั้นเราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆบนคอมพิวเตอร์ของเราอีกแล้วครับ ซึ่งก็จะรวมไปถึงเกมต่างๆนี่แหละฮะ เพราะว่าอยากจะใช้เมื่อไหร่ก็แค่คลิกแล้วก็โหลดมาทำงานผ่านหน้าเว็บได้ทันที แนวคิดลักษณะนี้เริ่มมีให้เห็นแล้ว แล้วถ้าเกิดจะให้มันทำงานได้ราบรื่นที่สุด ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วระดับกิกะบิต ว่าแต่บ้านเราเมื่อไหร่จะมีสักที